ดีไซน์ได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือไม่มีสีก็ได้ เอาเป็นชื่อ ธรรมดาโล่งๆก็ได้ครับ ไม่ไม่ไม่ผิดครับ ไม่ผิด ไม่มีคะแนนให้หน้าปก ทำเพื่อความสวยงามเฉยๆ ก็เดี๋ยว เรามา ดู ข้างในนะครับ ก็ อันนี้คือประวัติส่วนตัวก็ ทำไว้เป็นแค่ intro ให้รู้ว่าเราเป็นยังไงมาจากไหนเฉยๆนะครับ ก็เนื้อหาสาระก็ มันจะมีบอกข้างในอีกที แต่ว่าเราก็ บอกไว้เพื่อเป็น guideline ให้มันดู สมบูรณ์เฉยๆนะครับ ก็คือประวัติส่วนตัวก็มีชื่อวันเกิดสัญชาติ อันนี้จะบอกก็ไม่บอกก็ได้นะครับ บอกเบอร์โทรก็ได้ บอกอีเมลก็ได้ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ใครนะครับ จะจะดีไซน์ หรือต้องการให้ข้อมูลยังไงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นมันเป็น intro อิสระที่เราที่เราออกแบบมาให้เขาดูเฉยๆตอนแรก อ่ะ รูปก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากครับ หน้านี้ก็คือมี ประวัติส่วนตัวก็มีการศึกษานะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวนะครับ โอเคมันมีมันมีสองสองระดับนะครับ ก็คือเป็นระดับอุดมศึกษาก็ ท่านใดจะจะใส่ ก่อนใส่หลังก็ไม่ผิดนะครับ จะใส่ มหาลัยก่อนก็ได้ หรือจะมาใส่ ประถมมัธยมก่อนก็ได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็ ถ้าจะไล่ไทม์ไลน์เป็น เป็นปีก็จะจะง่ายนะครับ ก็คือเอาปีล่าสุดก่อนก็คือ อาจจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไล่ลงมาเรื่อยครับ จนถึงป หก อย่างนี้ก็ได้นะครับป ห้า ป หก อะไรอย่างนี้เอ่อป หก ม มีม หก ม สาม แล้วก็ป หก อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ไล่ไล่ไล่จากปัจจุบันมาถึงอดีตนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะ ไล่จากอดีตไปปัจจุบันก็ได้ แต่ว่าไม่มีใครนิยมนะครับ อ่ะหน้านี้คงไม่มีปัญหานะครับ มาดูประสบการณ์ทำงานนะครับ อันนี้ก็คือใส่ไว้เฉยๆก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่าตามหลักทำแฟ้มนี่เขาจะดูที่สัญญาจ้างอยู่แล้ว เราจะอันนี้เรากล่าวเป็น intro เฉยๆครับ ให้เขาดูเข้าใจง่าย แต่เดี๋ยวเข้าไปดูในข้อมูลตัวจริงอีกทีว่าสัญญาจ้างมันต่อกันไหม ก็คือเขาจะมีเวลาสอบแฟ้มนะครับ คือวันสองวันนะก็คือเขาเอาแฟ้มไปนั่ง เขาไม่ได้ให้เราไปนะครับ เราส่งวัน วันสอบมาเขาบอกส่งแฟ้มวันไหนเราก็ส่งวันนั้น หลังจากเราส่งแฟ้มเขาก็จะมีคณะทำงานเขาแหละที่นั่งให้คะแนน อาจจะสองวันสามวันก็ได้แต่เขาจะตั้ง กำหนดเวลามา ก็คือไม่เราไม่ได้ไปนะครับ เราแค่ส่งแฟ้มแล้วก็กลับบ้าน เขาก็จะให้คะแนนเอง ให้คะแนนให้คะแนนให้คะแนนวิทยาศาสตร์ไป พวกนี้มันเป็นคะแนนวิทยาศาสตร์นะครับ นะ ก็อันนี้คือเป็น intro เฉยๆนะครับ ประสบการณ์ทำงานก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ อ่าเนื่องจากแฟ้มนี้มันมีกล่าวถึง การเป็นวิทยากรการเป็นกรรมการคณะกรรมการทำงาน ดังนั้นเรา ก็ใส่บรรยายไว้เป็นคร่าวๆก็ได้นะครับจะมีรูปก็ได้ก็ไม่ไม่เป็นไร มีก็ได้ไม่มีก็ได้รูป อ่ะต่อมาหน้าสองนะอันนี้มาเริ่มเริ่มเนื้อหาจริงแล้วครับนี่ อันนี้ให้เรา ถ้าเราทำแฟ้มเขตอื่นเราก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อตัวชี้วัด หรือจะเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่หนึ่งก็ได้ไม่ผิดนะครับ คำว่าตัวชี้วัดนี่มันไม่จำเป็นต้องต้องใช้คำนี้เสมอไป หมายความว่าเขาเราก็ใช้คำว่าประเด็นที่หนึ่งหัวข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็ได้ครับแต่ให้รู้ว่ามันคือข้ออะไรประเด็นเนื้อหาอะไร อ่าอย่างนี้อย่างนี้ผมใส่คำว่าตัวชี้วัดมันจะเป็นดูสากลหน่อย มันก็จะดูง่ายๆหน่อยอ่ะ ก็ภูมิลำเนานะครับภูมิลำเนา ตามประกาศเขาว่าไงครับตามประกาศภูมิลำเนา โอเคผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่แป๊บนึง โอ้ย ภูมิลำเนาโอเคมาดูตัวนี้นะครับ อ่านี่ ข้อหนึ่งครับภูมิลำเนา อ่าปากกาผมไม่รู้จะใช้ยังไงละนี่เขาเรียกว่าคนป่าได้ปืนครับ ใช้อะไรก็ไม่เป็น อ่ามีอะไรให้ทำไฮไลท์ไหมไม่มีนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ก็คือภูมิลำเนานะครับ ก็เขากล่าวไว้ว่าถ้าอยู่ในอำนาจเจริญนี่ก็ได้ห้าคะแนน ถ้าอยู่นอกอำเภอก็ได้สามคะแนนพิจารณาก่อนพิจารณาจากทรสิบสี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาสำเนาทะเบียนบ้านให้เขาดูนะครับเขาไม่เชื่อเรานะครับเพราะว่าเราอาจจะย้ายออกตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เรายังไม่อัพ ไม่อัพสมุดเขาไม่เชื่อ เขาจะดูจากอะไรครับ เขาจะดูจากทรสิบสี่เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะไปเอามาจากไหนครับทรสิบสี่ ไปขอที่ว่าการอำเภอนะครับหรือว่าเทศบาลก็ได้สองที่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับทรสิบสี่มันจะยืนยันเป็นเป็นรายวันเลยนะครับเขาก็จะดูว่าไม่เกินกี่วันนะ คุณต้องรับรองไม่เกินสิบห้าวันอย่างเงี้ยถึงจะใช้ได้ ถ้ารับรองเมื่อปีที่แล้วเขาก็ไม่เอานะครับเขาต้องรับรองภายในประมาณไม่เกินสิบห้าวันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องไปเอามาครับก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียมสิบบาทยี่สิบบาทก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เสียเวลาไปขอครับอันนี้ก็ยากหน่อยยุ่งยากหน่อย อ่าก็ต้องเข้าเมืองครับไปขอทรสิบสี่มา อ่าก็คือเราก็เอาตัวจริงนะครับห้ามทำถ่ายสำเนา ต้องใช้ตัวจริงเท่านั้นเราก็แนบไปในเล่มที่เราทำนั่นแหละครับ เอาแนบไว้ในเอ่อเล่มที่เป็น ต่อจากนี้ครับอ้าวแบบเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะก็คือพอบอกว่าตัวชี้วัดภูมิลำเนา เราก็จะพิมพ์ก็ได้ว่าเรา อ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่จะใส่เป็นเนื้อหาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องแนบตัวนี้มาด้วยครับในหมวดนี้ต้องแนบหลักฐานตัวจริงด้วยนะครับ ตัวจริง อ่าแต่ไม่แน่ใจผมก็ติดใจอยู่ตรงว่ามันมีสำเนา มันมีสามเล่มจะทำยังไงผมก็ยังงงๆอยู่นะ น่าจะถ่ายสำเนาได้นะแต่ว่าเราต้องเซ็นรับรองอีกทีหนึ่งแต่เราต้องมีตัวจริงให้เขาดูนะครับเผื่อเขาไม่เชื่อ อันนี้ผมคิดว่ามันก็ยุ่งยากอยู่นะ ผมก็ว่าน่าจะถ่ายเอกสารหรือไม่ก็เราก็ทำเป็นเล่มหนึ่งเป็นมีตัวจริงก็ได้อีกสองเล่มก็เป็นตัวสำเนาก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องทอหลายชุด เดี๋ยวเผื่อเปลืองตังค์ อ่าตัวนี้ก็ ผ่านไปนะครับหัวข้อที่หนึ่งไม่มีอะไรมากเขาเอาเป็นวิทยาศาสตร์เราไม่ต้องทำสวยหรูอะไรไม่ต้องไป present อะไรอีกเขาแค่อยากรู้ว่าเราเป็นคน อำนาจเจริญหรือไม่ เราเอานี้ให้เขาดูคือคือจบนะครับ ถ้าเราไม่มีถ้าเราเป็นคนขอนแก่นทำไง เราก็เอานี่แหละคนขอนแก่นให้เขาดูนี่แหละ ที่จริงถ้าเป็นคนที่อื่นผมว่าไม่ต้องหาให้เขาดูก็ได้แล้วถ่ายสำเนาประชาชนให้เขาดูเลยก็ได้หรือยังไง แต่ผมว่าถ้าทางที่ดีก็คือเขาระบุว่าทรสิบสี่แล้วก็ทรสิบสี่ให้เขาดูนั่นแหละ ให้เขารู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหน เขาเป็นคนขอนแก่นนี่ก็เขารู้ว่าคนคนขอนแก่นคนอุดรให้เขารู้ไปเลยคนอุดร เพราะว่าเขากำหนดว่าทรสิบสี่เราก็เอาทรสิบสี่ให้เขา ตอนนี้คือจบนะครับข้อนี้ มาดูตัวชี้วัดที่สองนะครับ ตัวชี้วัดที่สองนี่เป็นการทำงานในหน่วยงานที่ปฏิบัติ อันนี้ก็ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ทำงานนี่ก็ยากอยู่เพราะว่า ไม่มีข้อมูลในตัวนี้ ซึ่งข้อมูลในตัวนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณกี่คะแนนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ สิบคะแนนนะครับก็เยอะอยู่นะครับ สิบคะแนนนี่ก็คือ อ่า มีประสบการณ์ในสปทก็คืออาจจะเป็นครูในโรงเรียนสปท ก็ได้ไปสิบคะแนนนะครับ มีประสบการณ์เกี่ยวกับหน่วยงานราชการอื่นอาจจะเป็น หน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนนะครับ อะไรก็ได้โรงเรียนเอกชน ไม่ใช่ทส่วนราชการอื่นก็คือเป็นหน่วยงานราชการนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่สปท อาจจะเป็นท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้แปดคะแนนแล้วก็ถ้าไม่มีเลยก็ได้หกก็ถือว่าให้ได้เยอะอยู่นะครับถ้าไม่มีได้หกเนี่ยถือว่าเยอะอยู่อ่า ไม่มีก็คือก็คือน่าจะไม่มีเลยแหละก็บอกว่าไม่มีประสบการณ์ สำหรับใครมีก็แนบไปนะครับคำที่แนบก็คือคำสั่ง คำสั่งสัญญาจ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะทำยังไงเนาะให้มัน ให้มันเขียนได้ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ลองแป๊บนึงนะครับเปิดในอะไรเนาะ เปิดในเปิดใน เปิดใน อันนี้ได้ไหม ลองดูสิ โอเคน่าจะดีโอเค next โอเค อ๋อไม่ใช่อ๋อนี่เจอแล้ว นี่ไงวาดเขียน ได้อยู่ได้อยู่โอเค ผมก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับเรื่องเทคโนโลยี อ่ะมาครับก็ เราถึงข้อสองนะครับตอนนี้ หากหากมีก็ได้สิบคะแนนนะครับเป็นโรงเรียนในสปท หากเป็นโรงเรียนเอกชนไม่ใช่หากเป็นโรงเรียนท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นอปท ท้องถิ่นก็ได้แปด ไม่มีเลยนี่ก็ได้หกนะครับไม่มี ไม่มีหกไม่มีก็ต้องไม่ไม่มีอะไรเขาดูครับ อ่าทีนี้เรามาดู ข้อที่ มาดูตัวชี้วัดที่ สามนะครับ ตัวชี้วัดที่สามนี่ก็คือระยะเวลาทำงานก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ จะทำยังไงนะ เอาเอาเป็นหน้านี้เลยกันเนาะไม่ต้องสลับไปสลับมาเอามันยาก อ่ะข้อที่สามก็คือ สามก็คือระยะเวลานะครับ ทำงาน กี่ปีนะครับสัญญาจ้าง ก็คือทำงานเกี่ยวกับการศึกษาก็คือเป็นครูเป็นธุรการเป็นอะไรก็ช่างนะครับได้หมด ถ้าห้าปีนี่ก็ได้สิบคะแนนนะครับ ก็ไล่ตามนี้นะครับสี่ห้าหนึ่งสองสาม ถ้าจบใหม่ก็ไม่มีก็ได้ห้าคะแนนครับจบใหม่ห้าคะแนน อ่ะโอเคนะครับ เอามาดูข้อที่สี่นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ทำงานในระยะย้อนหลังย้อนหลังสิบปี คำว่าทำงานนี่ก็อาจจะอาจจะไม่ได้บอกว่าทำงานที่ไหนนะครับ ก็คือก็คือเน้นเน้นทำหลายที่เนาะอันนี้ ก็คือคนชอบลาออก อ่ะอันนี้คือผมพูด แบบสไตล์เข้าใจง่ายนะครับแบบว่า ถ้าคนทำงานที่เดียวจะได้คะแนนน้อยก็คือถ้าใครไม่เคยลาออกก็คือได้คะแนนน้อยมากเลย อ่ะก็คือใกล้เคียงกับคนที่ไม่มีไม่มีงานทำนะครับอันนี้มันมันดูแปลงๆไงไม่รู้ ก็คือเอาก็ฉันทำงานที่เดียวแต่ฉันทำมาสิบปีเนี่ย แต่ฉันอยู่แค่หน่วยเดียวเนี่ยฉันได้สามคะแนน มันยุติธรรมไหมครับผมว่าไม่แน่ใจนะ มีทำงานหน่วยเดียว ก็คือรักอ่ะฉันอยู่โรงเรียนเนี้ยสิบปีแล้วฉันได้แค่สามคะแนน ครับอีกคนนึงนี่ย้ายย้ายโรงเรียนบ่อย นำอยู่สามโรงเรียน อ่าได้ ได้ห้าอ่ะ ยังไงก็ไม่รู้นะตรรกะแปลกๆอ่าก็คือตามนี้แล้วครับ เราก็เอาตามนี้แหละสัญญาจ้าง อันนี้เราทำงานกี่หน่วยงานเขาให้เขาให้จำนวนเยอะ เออก็ดูแปลกๆนะครับข้อนี้ อ่าก็มาดูข้อห้านะครับ อ่าหลักฐานต่างๆก็เป็นพวกสัญญาจ้างนะครับสัญญาจ้าง สัญญาจ้างคือคำสั่งจ้าง พอจะมีอยู่นะครับถ้าใครที่ทำงานมา ก็ต้องให้เซ็นรับรองอันนี้คือ เซ็นรับรองทุกหน้านะครับ ก็ยากอยู่ ถ่ายเอกสาร หมดเงินไปหลายบาทนะครับนี่ดูท่าแล้ว สัญญาจ้างก็สี่ห้าเล่มสี่ห้าหน้า หลายปีมารวมกันก็เป็นก็หนาอยู่ครับ อ่าทีนี้มาดูข้อห้านะครับ เป็นวิทยากรกรรมการคณะทำงาน อันนี้มันมี เป็นระดับบอกด้วยนะครับก็ เขาเขาเน้นอะไรนี่ทำไมเขา เขาทำแปลกๆเอามันรวมกันเลยเหรอครับเนี่ยเป็นวิทยากรด้วยคณะกรรมการด้วย คณะทำงานด้วย เอาแล้วยังไงนี่ ข้อนี้คือเป็นยังไงก็ได้ใช่ไหม ทับนี่ ทับนี่คือหรือหรือและหรือยังไง หรือต้องมีทั้งหมด ก็ยังงงๆอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เอาเอาความคิดเห็นความความเข้าใจผมแล้วกัน บางคนอาจจะเป็นวิทยากรอย่างเดียว อาจจะไม่ได้เป็นคณะกรรมการอย่างอื่น อ่ะ เป็นวิทยากร แล้วก็มามาที่ระดับเลย วิทยากรระดับจังหวัด อ่ะ เป็นวิทยากรระดับจังหวัดได้ห้าคะแนน เป็นวิทยากรระดับอำเภอได้สี่คะแนน วิทยากรในโรงเรียนนั่นแหละ เราคุยอะไรในโรงเรียนให้เขาฟังนั่นแหละ อ่ะ สามคะแนน ไม่เคยเป็นได้สองนะครับ อ่ะ ไม่เคยเป็นได้สอง ดังนั้น อันนี้ผมเข้าใจเองนะครับว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เราเอาที่เราเด่นๆเลย เราเคยเป็นวิทยากร เป็นกรรมการ เป็นคณะทำงาน อันไหนที่เราเด็ดที่สุดเราเอาอันนั้นเลย เพราะว่าเขาดูแล้วเขาจะให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ ไม่ต้องเอามาทั้งหมด ก็ส่วนมากคนก็จะเป็นคณะทำงาน ทำงานระดับระดับเขตเนี่ย ระดับจังหวัดก็มีไหมครับ คณะทำงานระดับจังหวัด ร่วมไปร่วมอะไรร่วมงานไหมร่วมงานอะไรมีไหม เป็นระดับจังหวัดก็อาจจะได้ห้าคะแนนนะครับ ไปลำนางไหมได้ไหม หรือยังไง หรือไป คณะทำงานที่มันเป็นคณะใหญ่ๆที่ไปร่วมกับเขานะครับ ที่อำเภอหรืออะไรเงี้ย ก็ขอรายชื่อไป ก็หลักฐาน เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเด่นๆนะครับ ไม่ต้องเอามาเยอะนะครับ หากเรามีระดับจังหวัดแล้วเราก็เราไม่ต้องเอาอำเภอ เราไม่ต้องเอาโรงเรียนมา เพราะเรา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 เบสสุดแล้ว เราได้จังหวัดขึ้นไป ถ้ามีระดับประเทศก็เอามาข่มเขาเลย ฉันเลยทะลุชาร์ตแล้ว ฉันได้ประเทศระดับประเทศ ฉันเป็นกรรมการคุมระดับภาคอะไรว่าไป เอานี้เอานี่มาอันเดียวพอ ไม่ต้องเอามาที่เหลือมานะครับ ถ้าเรามีอันเด็ดๆ คือเอาเอานั้นเลยอันเดียว เป็นวิทยากรอันไหนเด็ด หรือว่าเป็นกรรมการอันไหนเด็ด เอาอย่างใดอย่างหนึ่งมา ไม่ต้องเอามาเยอะนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ ถ้าสงสัยก็พิมพ์มาหลาย พิมพ์มา <laughs> พิมพ์คอมเมนต์มาในช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ก็ได้นะครับ จะสงสัยประเด็นไหนก็อาจจะอธิบายส่วนตัวอีกที มาดูข้อหกนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคะแนนไสยศาสตร์นะครับ อันนี้คิดแบบเล่นๆนะครับ ก็คือน่าจะรู้กันอยู่ว่าคืออะไรเป็นอะไร เราก็น่าจะ อ่า ระดับนี้แล้วเนาะ ผมคงไม่พูดถึงก็คืออะไร คะแนนวิทยา คะแนนไสยศาสตร์ <laughs> คะแนนไสยศาสตร์ก็คือเขียนนั่นแหละครับ เขียนบรรยาย บรรยายอะไรเขาเรียกแนวคิดอะไรก็ว่าไปวิสัยทัศน์อะไรนี้แหละครับ ซึ่งเขาให้สิบห้าคะแนนนะครับ อืม เขียนมาไม่เกินสามหน้านะครับ สามหน้า หน้าหนึ่งก็ได้ สองหน้าก็ได้ แต่ห้ามเกินสามหน้า ฟอนต์ก็ให้เป็นตัวนี้นะครับ T เขาบอกให้ฟอนต์ไม่เกิน พี เอส เค สิบหก point ก็คือขนาดห้ามเกินนี้ห้ามใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณเนื้อหาน้อยไปเพิ่มฟอนต์เอาไม่ได้เดี๋ยวขี้โกง อันนี้ไม่ให้ต้องให้สิบ สิบหกนะครับเท่านั้น อ่า มีบอกทั้งนี้ไม่รวมภาคผนวกด้วย อะไรคือภาคผนวกก็คืออาจจะมีอุปกรณ์เสริมเหรอหรือไงหรือว่าแผนผังอ้างอิง ก็แล้วแต่เราจะใส่ไปนะครับ อาจจะมีเชิงอรรถก็ได้ภาคผนวกอ่ะไปก๊อปมาจากไหน แนวคิดนี้ก็ว่าไปได้ไหม แต่แนวคิดเราไปก๊อปมามันก็ไม่เหมือนแนวคิดเนาะ อาจจะอ้างอิงก็ได้นะทำพูด คำพูดหลักการแนวแนวการนี้มาจากหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะทำเป็นเชิงอรรถอ้างอิงให้เขาดู อ่ะ ก็ประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยสอบนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ ผมก็เคยจะสอบที่ครูผู้ช่วย ก็เคยทำแต่แฟ้มครูผู้ช่วยนะครับ แต่ว่า ก็บอกให้ดีใจไปก่อนก็คือเขายกเลิกนะครับ อันนี้แต่เราก็คุยกันให้ เพื่อเป็นความรู้นะ องค์ความรู้ แต่ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ผมก็ พอไปศึกษามาคุยกับท่านได้ อ่ะ อันนี้นะคือใบกรรมการครับ ของกรรมการที่เขาจะให้คะแนนเราเขาจะติ๊กติ๊กติ๊กไป เขาก็จะติ๊กข้อเดียวข้อหนึ่งเห็นไหมครับนี่ ถ้าเรามีถ้าเราเป็นอ่ะพนักงานทำงาน ระดับจังหวัด เราก็ติ๊กแค่นี้เราก็ได้แล้ว เราไม่ต้องไปเอาอะไรมาโชว์เขาอีกนะครับ ไม่ต้องเอาวิทยากรมา ไม่ต้องเป็นกรรมการมา เราคณะทำงานจบเลย อันนี้คือเขาก็ให้คะแนนแค่นี้เขาไม่ไปดูอะไรเยอะแยะนะครับ สมมุตินะครับนี่เห็นไหม เนี่ยทำงานนะแต่ว่าข้อนี้แปลกมาก สิบปี ถ้าทำงานที่เดียวได้สามคะแนน เอ้าถ้าฉันรักองค์กรนะฉันไม่อยากไปไหนอะ แต่คนที่แบบโลเลอะไปหลายที่อะ ไปสามหน่วยงานในได้ห้าคะแนนเฉยอ่ะก็ไม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเขากำหนดมาอย่างนี้ อันนี้ก็ คนไม่เคยทำงานก็ไม่ได้ก็ได้ ถ้าเอ่อเนี่ยห้าปีขึ้นไปก็ได้สิบคะแนนก็คือ นับดู อันนี้คือสพท อันนี้มีประสบการณ์แต่ไม่นับปีนะครับนี่สิบก็อาจจะวิ่งผ่านๆก็อาจจะได้คะแนนนี่ วิ่งผ่านเฉียดเฉยๆวิ่งผ่านโรงเรียนเฉยๆได้สิบคะแนนนะครับ เพราะว่าทำงานในสพท อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใบที่กรรมการเขาจะให้คะแนน อ่ามาดูตัวที่วิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์นี่ก็มันเหมือนเขียนเรียงความสักหรือเขียนโครงการสักอย่างนะครับ เพราะว่ามันมีหลักการและเหตุผล หลักการและเหตุผลนี่เรา ใส่ไปสัก ครึ่งหน้าก็ได้ครับ ครึ่งหน้า เขียนไปลอกลอกมาจากเน็ตก็ได้ครับ แนวทางในการทำงานก็สัก หน้าหนึ่งนะครับหนึ่งหน้า ผลที่คาดก็ครึ่งหน้าครับ ก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็เราไปดูใน วิจัยชั้นเรียนมีเยอะครับ ไปลอกมาก็ได้ครับ เขาเป็นแนวคิดไง แนวคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาอะไรก็ได้ครับ บอกว่า ชื่อเรื่อง การแก้ปัญหา ปัญหาเด็กไม่เด็กอ่านไม่ออกอะไรเงี้ย โอ้โหลายมือสุดยอด อ่า ก็คือการแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกวิชาอะไรก็ว่าไป ก็ไปลอกวิจัยลอกงานของวิจัยในชั้นเรียนมาก็ได้นะครับ ผมว่า ลอก intro มา แล้วก็แนวทางทำไง ทำหลักสอนอะไรเขาเรียกอะไรอุปกรณ์สอนเสริมสอนช่วยก็ว่าไปใส่ในใส่ในแนวทางนี่แหละครับ แนวทางให้การบรรลุเนี่ย หลักการก็เนื่องจาก นักเรียนชั้นนั้นชั้นนี้ ไม่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนน้อยก็ว่าไปนะครับ ก็ไปลอกในนั้นถ้ามีครับผมว่าเขาทำให้เขาเขาทำให้สวยหรูแล้วคำพูด ผลที่คาดรับผลที่ได้รับแล้วก็หลังจากที่เราได้ดำเนินการ ทำสื่อสื่อช่วยสอนเสริมอะไรเงี้ย ผลที่คาดว่าจะได้รับคือนักเรียนน่าจะมีผลการเรียนดีขึ้น ในระดับนั้นระดับนี้ก็ว่าไปตั้งเกณฑ์มาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามใส่ไปนิดๆหน่อยๆครับน่าจะโอเค ก็อยากบอกว่ามันเป็นคะแนนไสยศาสตร์นะครับไสยศาสตร์ที่นี้ก็คืออืม เขียนมาใครเขียนดีเขียนน้อยอยู่ที่ปลายปากกาเขา เห็นชื่อคนนี้โอ้น่าจะให้คะแนนดีก็ให้ไป คนนี้เขียนแบบสวยหรูเลยโอ้นามสกุลไม่เข้าล็อกเข้าเกณฑ์เท่าไหร่เอาไปสิบเอาไปแค่นี้พออะไรประมาณนี้นะครับก็คือน่าจะรู้ๆกันนะครับว่าคืออะไร ก็สำหรับคลิปนี้คง อธิบายไม่เยอะนะครับก็ ก็คงเป็นประโยชน์กับอีกเขตหนึ่งนะครับที่ผมเห็นแว่วๆทางไหนอุบลสองหรือเปล่าที่มีแบบเนี้ยที่มีแฟ้มเนี่ย ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับปรับปรับปรับหัวข้อใส่ได้นะครับ